ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านชม ศึกมหกรรมมวยโลก WBA มหากุศลต้านภัยยาเสพติดได้ณบัดนี้
ผู้เกียรติที่เคารพ ลำดับต่อไปนี้ ท่านจะได้ชมการแข่งขันชกป้องตำแหน่งแชมเปี้ยน PBA ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทพิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์กำหนด 12 ยก ภายใต้การรับรองของสมาคมมวยโลก WBA ระหว่างนักมวยทางด้านมุมแดง แชมเปี้ยน PABA ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทชาวไทย น้ำหนักชั่งมาเย็นวานนี้ได้ 140 ปอนด์ ม่านฟ้ากระทิงแดงยิม
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยรวนไม้ รักสมัครคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเริงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชัยโย โยชัยโยชัยโย
ผู้ที่ร้องเพลงชาติไทยนะครับก็โดยคุณเสรีรุ่งสว่างนะครับ นักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน รองแชมเปี้ยนชาวฟิลิปปินส์น้ำหนัก ชั่งมาเย็นวานนี้ได้140 ปอนด์เท่ากัน แดนนาซารีโนจูเนียร์ ช่วงนี้ก็พักครู่เดียวก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาลุ้น
มาถึงมวยคู่สำคัญกันแล้วครับนี่คือการป้องกันตำแหน่งแชมป์ PABA รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับระหว่างนักมวยจากครอบครัวตระกูลมวยครับม่านฟ้ากระทิงแดงยิมจะพบกับผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ครับแดนนาซาริโนจูเนียร์
ครับก็เป็นการชกป้องกันตำแหน่งครั้งที่
โดย
8 นะครับของทางม่านฟ้ากระทิงแดงยิมครับหรือว่าชื่อจริงนี่นายธีรวัฒน์อยู่พันงอนนะครับนักชกวัย 22 ปีครับเป็นชาวจังหวัดกรุงเทพนี่ครับสถิติการชกที่ผ่านมานี่ 23 ครั้งครับชนะ 16 น็อก 11 ครับขณะที่ทางแดนซาเลโนจูเนียร์นะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเกิดที่เมืองปรานาเก้นะครับอายุ 20 ปีนะครับสถิติการชกนี่ 16 ครั้งครับชนะ 12 น็อก 8 แพ้ 4 ครับไฟต์ล่าสุดของแดนซาริโนจูเนียร์นี่คือการไปชิงแชมป์ WBC Youth นะครับที่ประเทศรัสเซียนะครับปรากฏว่าแพ้คะแนนนักมวยเจ้าถิ่นไปแบบสูสีเลยทีเดียว ครั้งนี้นี่ถือเป็นงานหนักอีกครั้งนะครับของทางม่านฟ้าครับดูรูปร่างช่วงชกบนเวทีนี่เห็นได้ชัดนะครับว่าแชมป์ชาวไทยนี่เสียเปรียบทางแดนซาริโนจูเนียร์นี่อยู่พอสมควรเลยทีเดียว
ครับม่านฟ้านี่มีวันนี้คุณพ่อนพฤทธิ์กับคุณแม่ สายสมรนะครับมาเชียร์กันครบเลยครับพร้อมด้วยพี่น้องทั้งหมด15 คนเลยครับวันนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับแดนซาริโนจูเนียร์มาเป็นชุดเลยครับ ต้องระวังให้ดีครับม่านฟ้า อ้าวโดนหมัดเหวี่ยงเสียจังหวะไปด้วยครับจังหวะนี้ แดนซาริโนม่านฟ้าต้องระวังเลยครับยกแรก
เป็นนักชกสายเลือดมุสลิมนะครับ บนเวทีพรหมเมธจักษุรักษ์ครับผู้ชี้ขาดแม่นาทีนี้ต้องระวังแล้วครับม่านฟ้า ต้องตั้งสติให้ดีครับเพราะว่าเรานั้นสั้นกว่า เขาออกสตาร์ทนี่มาแบบรุนแรงเลยครับโอ้โหแล้วขวานี่แม่นเหลือเกินครับ ต้องชิงจังหวะให้ดีครับเอาละครับแฟนๆยืนแถวตรงกันหมดแล้วครับ
ครับ มาเลยครับบวกซ้ายแลกได้ด้วยครับนาซาริโนก็โดนเหมือนกันนี่ครับ ว่าดูเกมแล้วน่าดูอันตรายสำหรับม่านฟ้าเลยทีเดียวครับวันนี้บวกซ้ายเข้าไปทีครับม่านฟ้า
หมัดขวาของทางแดนนาซาริโอนี่แม่นนะครับเข้าเป้าเกือบตลอดครับม่านฟ้าครับต้องบล็อกให้ดีครับรอจังหวะสวนซ้ายครับแหม่แต่ ช่วงชกของแดนนาซาริโนนี่ยาวกว่านะครับ
มาแบบประเภทลักต่อยนะครับนักมวยจากฟิลิปปินส์รายนี้
ครับ
โอ้โหยาวกว่าเยอะครับช่วงชก
ถือว่าเป็นศึกหนักสำหรับม่านฟ้าเลยครับยกแรกมานี่นักชกฟิลิปปินส์เปิดเกมเดินเข้าใส่เลยครับ ไม่เคยมาชกเมืองไทยมาก่อนครับสำหรับนาซาริโนจูเนียร์
มาแล้วมาแบบไม่เกรงศักดิ์ศรีเลยครับ ออกสตาร์ทที่ใส่ก่อนเลยครับชกก่อนได้เปรียบครับ ตามสไตล์ของเขา แฟนๆได้ลุ้นแล้วครับม
วยอย่างนี้ นี่เป็นตระกูลยูฮันเงาะหรือว่าลูกทรายกองดินเก่าครับ มาสวมสีเสื้อกระทิงแดงยิม ยกแรกกำลังจะหมดลงครับต้องระวังโอ้ยโดนซ้าย
ซ้าย
เสียวไส้แล้วครับอย่างนี้ต่างคนต่างโดนครับเราก็ได้ซ้ายเขาก็ได้ขวาหมดยกแรกครับภาพช้ายกแรกครับ โอ้โหโดนไปเยอะพอสมควรครับม่านฟ้านี่ครับขวาตรงของนักมวยจากฟิลิปปินส์ ต้นนั้นโดนก่อนเลยครับแต่ว่าพอตีนปลายเริ่มจะเรียกคะแนนคืนได้ครับมาตามชมกันต่อครับยกที่2ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณเครื่องดื่มกระทิงแดงครับแล้วก็เชฟโรเลเซลประเทศไทยจำกัดคุณชัดชัยและคุณนิพาจากแสงสุริยะชาติ2002จำกัดไทยนครพัฒนาครับแล้วก็มานพสุวรรณดีจากแหลมทองการแพทย์สวนบริษัทกุยจับตราแปลงสีฟันคู่และผลิตภัณฑ์เอวาผสมสมสกัดใบแปะกล้วยครับ
โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนเป้าหมายมีไว้พุ่งชนกระทิงแดงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผลิตภัณฑ์เซอร์บ้าฮาเดโรซีโดยดรไพโรจน์ฤวิชา นี่อย่าดมเชงเชงคุณชิติพลนะออกมา
แม่แลกกันสนุกครับมวยคู่นี้ เรานั้นสั้นกว่า ต้องใช้ความอดทนให้เยอะๆครับ ไปบุมบามบุมบามแรกนี่มีโอกาสตีลังกาได้ครับม่านฟ้า ต้องมุดต้องลอดใต้ท้องแขนเข้าไปครับ ข้อสำคัญหมัดหน้าต้องขยันยับด้วยนะครับ
เป็นจังหวะที่ทางแดนนาซาริโนนี่ออกหมัดขวาได้เข้าเป้าเลยครับทางม่านฟ้าครับต้องบล็อกให้ดีครับแล้วก็คอยสวนซ้ายให้ดีแม่การชิงจังหวะซ้ายกับขวานี่ต้องระวังครับต้องออกและต้องโดนครับ
เข้าเลยตอนนี้เข้าเลยนะครับม่านฟ้าเข้าเลยเสือ11ตัวรออยู่นี่เชิดชัยอ้าวม่านฟ้าเข้าเลย
ว่าอยู่ห่างนี่ช่วงชกอาจจะเป็นรองนะครับอาจจะบางทีอาจจะขยับมาเปลี่ยนเกมเล่นใกล้ๆกันบ้าง ดึงจังหวะต่อได้ดีครับซ้ายบวกซ้ายได้ซ้ายเข้าไปอีกทีนึง นาซาริโน่แหม่จ้องตาเขม็งเลยครับพรุ่งนี้จะอายุครบ 21 ปีด้วยครับนาซาริโน่วันนี้ 20 ปีนะครับพรุ่งนี้จะครบ 21 ครับ
ดูคู่นี้ดูการจับจังหวะนะครับ ดูการยืดหยุ่นการเข้าออกดูการดึงจังหวะสองครับ ใครจะสวยกว่ากันเพราะเรานั้นเป็นมวยซ้ายเขาเป็นมวยขวาครับ กระดูกกระเดี่ยวลำหักลำโค่นนี่เราหนักแรงกว่าแต่ว่า ออกสตาร์ทที่เขาเอาก่อนครับ เริ่มจะคุมเกมได้แล้วครับม่านฟ้าเอาละครับซ้ายเริ่มจะแม่นครับ
เอาละครับเป็นเกมของม่านฟ้าครับที่ทำได้ดีขึ้นแล้วครับซ้ายเข้าครับนี่ครับซ้ายต้องโดนเอาครับคนละทีโอ้ม่านฟ้ากระเด็นครับต้องระวัง
โดนแว่งต้องแว่งนะครับ
โอ้โหต่อยกัน เอามองแข้งไปเลยได้ไงโอ้โห แรงจริงๆนักมวยฟิลิปปินส์นะครับใหญ่โอ้โหขวาหมัดหนึ่ง ม่านฟ้าต้องระมัดระวังนะครับปิดให้ดีและซ้ายคอยโต้คอยบวกคอยสวน
เล่นกันเจ็บๆใส่กันหนักๆแล้วนะครับทั้งคู่ ดูครับซ้ายของม่านฟ้าจะเข้าเป้าหรือเปล่าโอ้ยโดนตัดลำตัวครับ โดนตบซ้ายทีหนึ่ง ปลายยกที่สอง ได้คืนหรือเปล่าครับ เบียดพื้นที่กระชับพื้นที่ครับซ้ายเข้าหน้า หน้าอีกทีหนึ่ง เอาละครับได้คืนปลายยกครับต้นยกเสียครับสนุกครับพักสักครู่วรวิหารครับ ที่จังหวัดพระนครเอามาดูภาพช้าก่อนครับโอ้โหยกที่ผ่านมาต้นโดนครับแต่ว่าตีนปลายเรียกคะแนนคืนได้ครับทางด้านของม่านฟ้า คืนยก3ครับคุณกิติพงศ์
ครับขอบคุณในห้างเชิดชัยเอื้อมยนันท์และในห้างสุจินต์เอื้อมยนันท์ครับจากห้างขายยาตราเสือ11ตัวคุณเนติตติมนตรีจากสยามสปอร์ตอินเตอร์เนชั่นแนลแล้วก็ขอบคุณคุณสุเทพเย็นสุขครับไทยเฮาส์รังนกไทยเชียงใหม่แล้วก็ไทยเฮาส์น้ำผึ้งที่หาดใหญ่นะครับท่าเชียงเทรดดิ้งที่สามเหลี่ยมทองคำร้านหยกริมแควที่กาญจนบุรีกำนันปรีชาสังทองครับกำนันตำบลพยุหคีรีดาบตรีวิรัตโตยิ้มครับจากปาราจ่าวิรัตครับ
วันนี้คุณหมอเสกมา10,000นะครับมาให้10,000ยกนี้ยก3เอโรซีโดยดรไพโรจน์วิชานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีรางวัลด้วยโอ้โหไล่ต่อใหญ่เลยนะมวยฟิลิปปินส์
แม่ออกสตาร์ทน่ากลัวนะครับนักมวยจากฟิลิปปินส์รายนี้แฟนๆนี่ยืนดูกันทั้งรอบๆสนามชั่วคราวแล้วครับดูครับเราได้ซ้ายคืน
โอ้เป็นจังหวะอันตราย
ขวายังแก้ไม่ตกอ้าวนวดลำตัว ต่างคนต่างแลกกันครับ ใครโดนใครร่วงแล้วครับมวยคู่นี้
โอ้มันเร้าใจจริงๆครับเป็นเกมที่ต้องบอกว่าบีบหัวใจจริงๆเอ้าลาซิโนโดนซ้ายพังงะไปเหมือนกันครับ โอ้เบียดเข้าไปใกล้ครับม่านฟ้างัดไปซ้าย
เอาครับแลกกันที่ต่อทีงี้มีลุ้นครับ แม่พวกต้นยกนี่ไดนาเซโรนี่ย้ำชุดใหญ่ครับแต่ว่าช่วงนี้นี่ม่านฟ้ากลับมาแล้วครับจังหวะอัปเปอร์คัตซ้ายซ้ายนี่เป็นอาวุธเด็ดของม่านฟ้าครับต้องออกแล้วต้องเข้าเป้าให้ได้ เล็งให้ดีครับยิงให้โดน
ถือว่าเป็นของชอบของม่านฟ้าแล้วครับท่านแรกตอนแรกครับ ต้นอาจจะสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับเอาละครับเริ่มจะเปลี่ยนลำตัวได้ลงล่างขึ้นบนสลับลำตัวชายโครง อย่าเผลอนะครับม่านฟ้า เอาละบี้แล้วครับบี้แล้วครับขวาคำซ้ายลำหน้าซ้ายเข้าลำตัว หนีออกไม่ออกครับ ลูกเก่งของเขาซ้ายครับมาแล้วครับคำแล้วก็ต่อยครับ คำซ้ายทีหนึ่งคำซ้ายลำตัว
โอ้มาเป็นชุดเลยครับม่านฟ้าเป็นจังหวะนาทีทองของม่านฟ้าจริงๆครับ เดินตัดลำตัวเข้าไปนี่บีบให้นันเซอร์ออกหมัดไม่ได้ครับถือว่าเป็นการวางแผนที่ถูกต้องเลยทีเดียวครับ
เริ่ม
ต้องยอมรับว่าโอ้โหต่อยมันมากๆเลยเอาทะลวงไส้น้องๆขาวซ้ายม่านฟ้าปังเอา ลำตัว ต่อยทางก่อนแฟนๆตะโกนต่อยทางก่อนเอียงกันเท่ได้แล้ว
โอ้โหต้องหนีบมาเลยครับแดนนาเซริโอครับเจอชุดใหญ่ของม่านฟ้าเข้าไปครับยกนี้นี่แหมดูม่านฟ้าดูดีขึ้นมาเยอะเลยครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับแดนนาเซริโอนี่ขวายังอันตรายอยู่ครับพยายามจะไล่เข้าเชือก จะเผด็จศึกได้หรือเปล่าครับม่านฟ้าเป็นโอกาสของเขาแล้วครับยกนี้ จิ้มซ้ายเข้าไปครับ
ปลายยกที่3ครับ นวดลำตัวได้ดีครับทำท่าจะตัวแข็งแล้วครับทำท่าจะตัวแข็งโอ้หมดยก3ครับ แม่สุดยอดครับสุดยอด3ครับ แม่สุดยอดครับสุดยอด
ปินหมด
โฆษณาไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โหเวลานี้ดูนี่
ตีไม่ดี
ฟิลิปปินส์เดินตาลอยแล้วว่ะ ตาลอยแล้วตาลอยแล้วต่อยลำตัวไปเลยม่านฟ้าอย่าไปสอนเยอะเดี๋ยวมันปวดหัวอ้าว อยากดูมวยอย่างนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับประธานจัดการแข่งขันนายกเทศมนตรีตำบลผักไห่คุณพงษ์วิสิทธิ์ศรีจันทร์แก้วนะครับเดี๋ยวได้ดูมวยมันๆอย่างนี้อีกดู
กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันครับยกที่4ครับ
ครับ
โอ้3ยกที่ผ่านมาคุณกิติพงศ์
ครับ
แลกกันมันระเบิดเถิดเทิงนะครับมวยคู่นี้
ขอบคุณคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ครับจากบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดลูกหมากหูม้า BKP โชคอัพพารากอนช่วงล่างรถยนต์ตองหนึ่งคุณรงค์วงศ์ประเสริฐการจากทวิสเปเชียนคุณสมชายนิตินวกุลจาก13เหรียญทาวเวอร์และภัตตาคารบ้านสวนพุทธถนนพุทธมณฑลสาย4ด้วยครับ
บนเวทีกำลังเร้าใจกำลังลุ้นดร.ไพโรจน์วิชาจากเอโรซีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แล้วก็เสือ11ตัวนะครับในห้างเชิดชัยมาอยู่ด้วย
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่ดุเดือดมากครับยกนี้ครับม่านฟ้ายังเดิน
แม่ทำท่าจะตัวแข็งแล้วครับ ทางด้านของม่านฟ้า
คุมสถานการณ์ได้ดีอยู่นะครับเดินไล่เข้าเชือกครับพยายามจะค้ำขวาและทิ่มซ้าย แม่ดูแดนนาซิโนครับยังมีขวาอันตรายอยู่ครับ ยังประมาทไม่ได้ครับทางม่านฟ้า เอาครับผ่อนมานิดนึงเดินต่อครับม่านฟ้า พยายามจะหาจังหวะยิงหมัดซ้ายครับ
ม่านฟ้ายังประมาทไม่ได้นะครับจังหวะเดินอ้าวครับแต่ว่านี่ย้ำเข้าไปตัดลำตัว จุดขวาซ้ายขวาซ้ายขวานาซาโนงัดหมัดพัดสวนมา ซ้ายเข้าไปครับค้ำเข้าไปม่านฟ้า
ลูกถนัดของเขาซ้ายครับขวาแล้วก็ซ้ายขวาค้ำซ้ายซ้ายลำตัวล้วงเข้าไป ต้องจัดระเบียบจัดระบบหายใจให้ดีด้วยครับม่านฟ้า คู่ต่อสู้นั้นดูเหมือนจะออมแรงลงไปช้าลงไปครับ ต้องระวังลูกบวกลูกสวนด้วยครับ นี่ครับเขาผ่อนหนักยืดหยุ่นเกมค่อนข้างจะเก่งนะครับ
โอ้โหวันนี้ต้องยอมรับว่าต่อยมันมากๆเลยคุณเจี๊ยบครับ
ครับ
แล้วก็พี่อุ้มมาเองด้วยบ้านพี่อุ้มเนี่ยพี่ต๋องอภรรีสอร์ทมาด้วย
เอาละครับมาวัดกันที่พลังโอ้โหจังหวะนี้ครับยังโดนขวาอยู่ต้องระวังครับม่านฟ้าคุมเกมไว้ได้แล้วนะครับแต่ว่ายังประมาทไม่ได้ เนี่ยครับขวาของนาซิโอนี่ยังอันตรายอยู่
ครับ
ผ่อนลงไปนิดนึงครับแหมเร่งมาช่วงต้นยกครับยกที่4แล้ว
อาจจะมีปัญหาในเรื่องการควบคุมน้ำหนักนะครับสำหรับทางด้านของแดนนาซาริโนครับเพราะว่ารูปร่างนั้นใหญ่เหลือเกินครับใหญ่กว่ามาตรฐานของนักมวย140
โอ้ย
ปอนด์ครับแล้วก็คุมน้ำหนักกันเยอะครับ
จากนี้ไปก็ต้องเล่นแผน นวดหน้านวดลำตัวอย่างเดียวครับดูครับ ใช้หมัดนะครับกดเข้าไปหมดยกที่นครศรีอยุธยาครับ แล้วคู่นี้ต้องบอกว่าสุดยอดแห่งความมันครับระหว่างม่านฟ้ากับนักมวยจากฟิลิปปินส์
ครับ
โอ้โหแลกกันตลอดครับตั้งแต่นาทีแรกจนถึงขึ้นยก5ก็ยังเหมือนเดิมครับคุณธิพงศ์
ขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยครับน้ำดื่มตรารีเจนซี่คุณสยามถาวรพาณิชย์กับบริษัท MSCS ประเทศไทยจำกัดบริษัทปอเคมีเทคจำกัดยาคายาตราหมาแดงบริษัท IKS จำกัดนะครับ คุณธรรมรัตน์บุรพาพรครับประธานกรรมการบริหารบริษัทเสียงไทยจำกัดตลาดทุนทรัพย์จังหวัดปทุมธานีคุณเฉลิมถาวรพาณิชย์ครับกรรมการบริหารบริษัท MSCS ประเทศไทยจำกัดคุณอเนกกังวานรัตน์ครับ ตัวแทนจากบริษัทปอเคมีเทคจำกัดครับคุณธรรมชาติคุณประภาบริษัท LKS จำกัดและคุณวสันต์เทพนครโรงแรมเทพนครจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เอาละครับขวาค้ำและซ้ายต่อยนะครับสูตรของเขาทรายกาแล็กซี่ครับม่านฟ้าพยายามจะใช้อยู่ ผ่านมาจนถึงยก5และการป้องกันแชมป์พาบาในรุ่น140 ปอนด์ครั้งที่8ครับของม่านฟ้า
หางคิ้วซ้ายของผู้ท้าชิงชาวขวานะครับฟิลิปปินส์นั้นแตกแล้วนะครับเอาละครับ ดูจะช้าลงไปเยอะครับพอโดนม่านฟ้านี่นวดลำตัวครับ ต้นยกนี่เผลอไม่ได้ครับม่านฟ้าต้องตั้งสติให้ดีครับเพราะว่าพอออกมาต้นน้ำนี่เขาเอาก่อนครับ นี่ครับพอเราโดนแล้วเริ่มจะดีขึ้นครับต้องโดนเผาหัวก่อนครับม่านฟ้าคุณกิติพงศ์
ครับแล้วดูเหมือนว่าเลือดจะเข้าตาด้วยครับสำหรับทางด้านของนาซาริโน แผลที่บริเวณหางตาด้านขวานั้นถึงแม้จะมีเลือดซึมๆอยู่แต่เจ้าตัวนั้นยกมือขึ้นมาปัดบ่อยครั้งแล้ว
แม่เวลานี้แฟนมวยเชียร์แล้วพรวพรวเลยพรวเลยพรวเลยโอ้โหเปรี้ยงเข้าไปโอ้โห ทนใช้ได้นะครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์ แตกด้วยนะครับแตกแต่ว่าเลือดไม่เยอะพี่อุ้มเตรียมตังเลยบ้านพี่อุ้มเตรียมพี่ต๋อง แล้วก็ผลิตภัณฑ์สมัยโดซีดรไพโรจน์วิชาแล้วก็เสือ11ตัวนะครับ แม่วันนี้มีรางวัลเยอะเลยครับกระทิงแดงด้วยเป้าหมายมีไว้พุ่งชนอ้าวโดนเหมือนกันโดนอีกแล้ว แอนเตอร์ซินมาด้วยแอนเตอร์ซินนี่ เอาตาต้อเอาซ้าย1 2โกงไม่โกงโอ้โห เป็นเป้าเลยนะครับ
ครับอ่อนแรงลงไปเยอะเลยครับแดนนันซิโนครับแต่ว่าม่านฟ้าครับยังหาจังหวะเผด็จศึกไม่ได้ครับพยายามที่จะเร่งครับทั้งตัดลำตัวทั้งต่อยใบหน้าครับ พยายามจะเน้นเป้าใหญ่ครับเอาครับเข้าหน้า จังหวะนี้แดนนันซิโนนี่พยายามจะสวนขวามาครับนานๆครั้งหนึ่ง
ยกที่5เริ่มจะคุมเกมได้ครับม่านฟ้า หมัดตัดลำตัวนั้นเราเห็นแล้วครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นหมัดตะหลิวหมัดงัดขึ้นนะครับของมันม่านฟ้าเดี๋ยวดูยกหน้าเขาทรายกาแล็กซี่พิระจะแก้เกมให้หรือเปล่าครับ ตัดลำตัวจัดไทยโครงแล้วสวยครับ
สวยงามพระพุทธรูปที่สวยงามครับ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้อำนวยการจุฑาทิพย์ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับที่อำนวยความสะดวกเรื่องการท่องเที่ยวให้กับ แฟนๆที่ได้ติดตามข่าวสารความสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ดูมวยมันๆวันนี้แล้วครับยังมีมันๆอีกชุดหนึ่งครับจากบริษัทกาแล็กซี่นะครับจะจัดให้ในวันตำรวจครับวันที่ 13 ตุลาคมนี้โดยมีคุณสาธิตปิตุเตชะครับประธานคณะกรรมการที่การตำรวจสภาผู้แทนราษฎรร่วมกับพันตำรวจเอกณรงค์ฐานุพงศ์พรหมสวัสดิ์กุลครับผู้กำกับสภ.บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับจัดมหกรรมมวยโลก WBA พิทักษ์สันติราษฎร์ถล่มบัลลังก์โลกที่เวทีมวยชั่วคราวตลาดเตียกุยฮวดบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับงานนี้มีพันตำรวจเอกมนูหอมสุวรรณกับคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ครับเป็นโปรโมเตอร์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
มาลุ้นบนเวทีก่อนวันนี้คุณชุติพลนะครับทองรุจิโร่จากเกติเวตภัยนะครับยาดมเชงเชงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโรซีนะครับโดยดรไพโรจน์วิชามีรางวัลเหมือนเดิม
โอ้โหโดนพายุหมัดครับ ไหวหรือเปล่าครับม่านฟ้าเละไปแล้วครับตอนนี้หน้าตา โอ้โดนนับ8ครับ ยกที่6ครับเกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับ ต้นนี่เราไปเผลอแล้วครับรอดหรือเปล่าครับนาทีนี้เละไปแล้วครับโอ้ ไม่ไหวครับจบเลยครับ นี่ครับโดนทั้งซ้ายทั้งขวาครับล็อกถล่มครับ โอ้แฟนๆเงียบกริบเลยครับ แม่ดูสิครับ โอ้โหซึมกันทั้งสนามครับแม่น่าเสียดายครับ นี่ครับอย่างที่เรียน กลับมาชมภาพช้าดูครับจังหวะที่โอ้โหนี่ครับออกสตาร์ทอย่างที่ผมเรียนไว้ครับ ไปเผลอครับม่านฟ้าโดนฮุกซ้ายก่อนนะครับหลังจากนั้นครับมาเป็นชุดครับแล้วซ้ายเม็ดที่2 3 4ครับโอ้โห แม่ศีรษะอ้าวดูอีกช็อตหนึ่งครับทีมงานคัดมาดูมุมสวยๆครับ นี่ครับขวาซ้ายตบแล้วขวาตรงครับ ดึงแล้วดึงไม่ผ่านครับซ้ายเม็ดสุดท้ายนี่ครับโอ้โห เอียงกระเทเล่เลยครับ ไปพบกับคุณสมิงขาวบนเวทีครับเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ก็เป็นนั้นว่า นักมวยชาวฟิลิปปินส์นะครับนาซาริโนจูเนียร์ก็เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่ 6 ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับ พระท่านเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะประธานโดยการจัดการแข่งขันกิตติมศักดิ์ นายพงษ์พิสิทธิ์ศรีจันทร์แก้วนายกเทศมนตรีตำบลผักไห่ในฐานะประธานจัดแล้วก็คุณเฉลิมถาวรพาณิชย์ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับในห้างเสือ11ตัว สกินเดียวมโนโปรวิทย์ในห้าง